คือจิตเมื่อมันไปติดในในเสียงเราก็ต้องละจากเสียงโดยการมีสติสัมปชัญญะ เมื่อสติมากๆเข้าเนี่ยมันเป็นการข่มทับทำให้จิตสงบก็ไปติดความสงบไปติดฌาน เป็นนันทิอีกเราก็ต้องมีสัมปชัญญะเข้าไปตัด จนกระทั่งเห็นรู้ชัดแล้วก็จนกระทั่งตั้งมั่นจนกระทั่งหลุดพ้น แต่พ้นแบบธรรมดาเนี่ย ไอ้จิตประภัสสรเนี่ยมันยังเป็นแค่พ้นแค่เจโตสมาธิ รูปมันไม่ได้พ้นด้วยอ่ะ มันต้องเจริญวิปัสสนาไปลบสัญญาล้างสัญญาให้เห็นรูปนามเกิดดับเนี่ยถึงจะเป็นการ ค่อยๆประหาร จนกระทั่งไปประหารแบบเด็ดขาดทีหลัง เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราจะทำจิตให้สงบได้สงบจากการ ให้ให้ให้ปล่อยไปตามความชอบคือพอใจในรูปเสียงกลิ่นและการสัมผัสอารมณ์สงบไปตามถูกมันควบคุมอยู่กิเลสมันควบคุม ถ้าเราฝืนเอาตัวเองควบคุมเอาธรรมเป็นที่เกาะที่พึ่งเอาตนเป็นที่เกาะที่พึ่งเอาตนเป็นที่เกาะที่พึ่งเนี่ยจนกระทั่งจิตของเราเนี่ย รู้ชัดในทุกสิ่งทุกอย่างจนกระทั่งนิ่งจิตมีพลังจนกระทั่งจิตนิ่งจิต นะแล้วเราละความถือมั่นในอทุกขมสุขเนี่ยว่าไม่ใช่ตัวเราของเราด้วยสัมมัญญะอีกทีหนึ่งก็คือสงบด้วยปัญญาก็คือตัดแล้วก็ปล่อยวาง นั้นสงบสงบแบบกดทับนะจากกามมาเป็น นะเป็นสมาธิหรือเป็นฌานเนี่ยสงบแบบกดทับวิคัมพนะ นะ เป็นการหลุดพ้นแบบกดทับวิคัมพนะวิมุตติวิคัมพนะประหารประหารแบบกดทับ ไอ้ไอ้นั่นถูกต้อง ถ้าตตังคะเนี่ยมันเป็นประหาร แบบทางคะประหารประหารแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป แล้วก็สมุจเฉทเนี่ยประหารยังเด็ดขาดมีสติสัมปชัญญะ ประหารยังเด็ดขาด ทีหลัง เป็นสมุจเฉทประหาร สมุจเฉทวิมุตติ เป็นการหลุดพ้นอย่างถาวร อันนี้ถึงจะสงบอย่างแท้จริงเจ้าจิตใจสะอาดแล้วเนี่ยถึงสงบอย่างแท้จริงไม่กลับคืนมาอีกเป็นพระอรหันต์นั่นเอง